สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับไมซีอีกแล้วนะคะไมซีชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ ไมซีพาอยู่โรงไข่อีกแล้วค่ะ <laughs> ไมซีเพิ่งล้างไข่เสร็จเนาะค่ะเนาะโมเมนล้างล้างยังบ่เสร็จหรอกค่ะ พี่น้องจ๋าล้างได้ครึ่งหนึ่ง ล้างได้ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะยังไม่เสร็จ มื้อนี้อันไมซีสิมาเว้าเรื่องเอียงวะติ ไมซีจะมาพูดเรื่องอ่าโรงไก่อีกนี่แหละค่ะพี่น้องจะ พูดเรื่องฟาร์มไก่อีกเหมือนเดิม พูดเรื่องอยู่เกี่ยวกับฟาร์มนี่แหละพี่น้องคะ เดือนนี้ก็เดือน เดือนธันวาเนาะค่ะเนาะเดือนธันวาแล้วก็ ไมซีทำโรงไก่ทำฟาร์มไก่ตัวนี้มา สิบหกปีเต็มๆค่ะพี่น้องจ๋าสิบหกปีเต็มๆที่ ไมซีกับแฟนสร้างโรงไก่นี้มาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าเราสร้างตอนที่อ่า ไมซีท้องลูกชายคนโตค่ะพี่น้องจ๋าแล้วลูกชายคนโตก็คลอดอ่า วันที่สิบสองเดือนสิบสองเนาะค่ะเนาะก็เขาก็ได้สิบหกปี แล้วทีนี้โรงไก่ก็เสร็จพอดีประมาณอ่าปีใหม่หลังปีใหม่ ไก่ก็ไก่ก็เอาไก่เข้าค่ะพี่น้องจ๋าไก่ชุดแรกเนาะก็ได้สิบหกปีเต็มเต็มตอน นี่แหละช่วงปีใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ถามว่า ทำโรงไก่โอ้ยฝนตกข้างนอก ทำฟาร์มไก่มาสิบหกปีเต็มเต็มได้อะไรมั่ง ได้แต่หนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ได้หนี้เนาะค่ะเนาะหนี้สินแบบเยอะมากแล้วก็แบบ ไม่มีวี่แววว่าจะหมดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ได้แต่หนี้สินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถามว่าหนี้สินน่ะ มัน ถามว่า ไม่ซีจะพูดยังไงดีล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็มันก็มันได้แต่หนี้จริงๆเนาะได้แต่หนี้ได้ความขยัน <laughs> ได้ความอดทนค่ะพี่น้องจ๋าไหมสีได้หนี้เนาะค่ะสำหรับโรงไก่ได้หนี้ <laughs> ได้ความขยัน ได้ความอดทนได้ความเข้มแข็งค่ะพี่น้องจ๋า เอ้ย <laughs> จากเด็กน้อยบ้านนอกเนาะตัวเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋าตัวน้อยๆเมื่อก่อนไหมสีตัวน้อยๆหนึ่ง มาแล้วก็ <sighs> ได้มาก่อร่างสร้างตัวเนาะค่ะเนาะอยู่ สร้างครอบครัว จากเด็กน้อยอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะพี่น้องจ๋าตอนตอนที่ใหม่ศรีอ่า ตอนที่ใหม่ศรีสร้างโรงไก่ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะ ใหม่ศรีเมื่อยจับค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เออนางอยู่ตรงพื้นข้างไข่นี่แหละ ข้างแผงไข่นี่แหละเนาะ คือตอนที่เราสร้างเนาะตอนนั้นก็ใหม่ศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะแล้วก็แบบ มันมีหลายอย่างมารุมมาตุ้มมา <laughs> เข้ามาพร้อมกันค่ะพี่น้องจ๋าคือ ทั้งแบบตอนไหมศรีแต่งงานมาไหมศรีอายุ ยี่สิบห้า นะตัวน้อยๆแต่ว่าตอนนี้ไม่น้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ตอนนั้น คือคือพอมีฟาร์มไก่ใช่ไหมพอมีฟาร์มไก่มันก็แบบ อย่างว่าแหละหนี้เยอะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหมดค่ะพี่น้องจ๊ะ ถามว่าแบบก็ใช้เขาไปเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็ใช้แต่ดอกอ่ะมันต้นทุนมันไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ดอกมันสูงเนาะอย่างที่พูดในคลิปที่แล้วค่ะพี่น้องจ๊ะ แล้วทีนี้ ถ้าไม่มีถ้าไหมศรีไม่มีงานประจำเนาะ ถ้าไหมศรีไม่มีงานประจำไหมศรีก็ครอบครัวไหมศรีก็แย่เหมือนกันค่ะพี่น้องจ๊ะ ไหมศรีมีงานประจำไหมศรีก็ได้เงินเยอะพอสมควรนะสำหรับงานประจำเพราะว่าเพราะว่าไหมศรีทำงานประจำก่อนที่จะทำโรงไก่ก่อนที่จะไอ้นั่นเนาะก็ สิบเจ็ดปีเต็มๆสำหรับงานประจำสิบเจ็ดปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะสิบเจ็ดปีกว่าแล้วสำหรับงานประจำค่ะพี่น้องจ๊ะ เฮ้ยเมื่อไหร่วันเวลามันจะผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็ยังแบบ ก็ยัง โอ้พี่น้อง <laughs> หลายมีหลายคลิปต่อกัน มาแล้วได้ที่ไหมศรีพูดถึงเรื่องนี้เนาะ แบบ สิบหกปีเต็มๆที่ทำโรงไก่ตัวนี้อ่ะที่แบบ สร้างมันขึ้นมาสิบหกปีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแบบ มันยังใช้หนี้ไปไม่ถึงไหนนะคะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอ้ย ดีแต่ว่ามีงานประจำทำเนาะสู้ไปค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ มีป้าท่านหนึ่งนะท่านเขียนมาบอกว่าป้าก็เคยเป็นหนี้เยอะมาก แล้วก็โดนโกงไปก็มีป้าก็แกก็บอกเขียนมาเนาะหนูอ่าไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ อ่า อ่านอ่านอ่านข้อความป้าอ่านเม้นป้าคือใหม่ศรีซึ้งค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีซึ้งเลยขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะถ้าคุณป้าได้ดูคลิปนี้ อยู่ ใหม่ศรีขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจค่ะ คือใหม่ศรีซึ้งมากเลยนะคะป้าแกบอก ป้าแกก็เป็นหนี้เยอะเยอะกว่าใหม่ศรีอีกเนาะ เป็นหนี้เยอะกว่าใหม่ศรีอีกแล้วก็ ป้าก็ใช้เขาจนหมดแล้วก็ โดนโกงไปก็มีใหม่ศรีก็ถามว่าใหม่ศรีโดนโกงไหม มีค่ะใหม่ศรีมีโดนโกงเนาะ อ่า สำหรับไข่นี่แหละสำหรับโรงไข่นี่แหละ อ่าบริษัทเก่าบริษัทที่อ่า คนนั้นที่พวกใหม่ศรีเริ่มเริ่มทำเริ่มเอาไข่ไปขายด้วยให้ เขารู้จักกันกับแฟนใหม่ศรีคือเขาเป็นเพื่อนกันประมาณนี้แหละรู้จักกันเนาะ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็ทำมาหลายปีหลายปีหลายปีก็ไว้ใจกันแล้วก็เพื่อนกันใช่ไหม ทีนี้พอไอ้นั่นก็คือเขาค้างอ่ะสามแสนโครนเนาะ สามแสนโครน ก็ตอนนั้นเงินห้าบาทมันก็ประมาณล้านห้า ล้านล้านห้าแสนบาทเนาะมัน ก็เยอะอยู่เด้สำหรับ พวกไหมสีคือไหมสีหาเช้ากินค่ำไหมสีแบบพวกไหมสีต้องเอาเงินมาใช้หนี้ใช้ หนี้เงินธนาคารเขา ทีนี้พอเขาโกงถามว่าโกงไหมเขาก็โกงนั่นแหละพี่น้องคะในความคิดของไหมสีคือ เขาก็โกงนั่นแหละเพราะว่าเขาทำเป็น บริษัทแบบล้มละลายแต่ว่าเขาก็ขายพวก อุปกรณ์พวกเครื่องที่ทำอ่าเกี่ยวกับไข่นะคะ เขาขายเครื่องจักรเนาะที่เกี่ยวกับไข่กับอะไรที่บริษัทเขาเขาขายถูกๆให้เพื่อนเขา แล้วเขาก็ไป หุ้นกับเพื่อนเขาอีกที แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาล้มละลายแต่ เขาไปหุ้นกับเพื่อนอีกคนนึงโดยที่ไม่ ใช้ชื่อของเขาเพราะว่าคนล้มละลายจะไปทำธุรกิจอะไรอีกไม่ได้ใช่ไหมคือเขาไม่ยอมจ่ายพวกไหมสีเงินล้านห้า เอ้ย เออเงินล้านห้านั่นแหละเงิน เงิน เงินล้านห้านั่นแหละสามสามแสนโครนเนาะเงินล้านห้าทีนี้พวกไหมสีก็แฟนไหมสีก็ไปหาทนายค่ะ มีสิบห้าโรงนะ สิบห้า สิบห้าโรง โรงละล้านห้าน่ะ คือมันก็เป็นเงินเยอะมาก แล้วทีนี้แฟนใหม่ศรีก็ไปหาทนายค่ะพี่น้องจากทนายคนที่อ่า เก่ง อันดับสามของประเทศนอร์เวย์เนาะทนายคนนี้คือเขาเก่ง ที่สาม ของ ในประเทศนอร์เวย์เลยเราก็ ฟ้องแล้วก็อะไรเขาก็ได้มาครึ่งหนึ่งค่ะได้มา ได้มาไม่ถึงล้านเนาะเพราะว่าเพราะว่าครึ่งหนึ่งอะล้านห้ามันก็ได้มาเจ็ดแสนเจ็ดแสนกว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละพี่น้องคะไมซีมาเล่าให้ฟังว่าไมซีน่ะทำโรงไก่มาสิบหกปีเต็มๆเดือนนี้แหละเดือนธันวานี่แหละสิบหกปีเต็มๆเลยไมซีได้อะไรมั่งไมซีได้แต่หนี้ค่ะพี่น้องจะได้หนี้นะ <laughs> โรงไก่ เออ ถ้าไม่ทำได้ถ้าไม่ทำโรงไก่มันคงไม่เหนื่อยขนาดนี้ค่ะพี่น้องจ๋าถ้าทำแบบ มันคงไม่เหนื่อยขนาดนี้เพราะว่า ไหมศรีทำงานประจำเลิกงานประจำก็มาเก็บไข่ล้างไข่โน่นนี่นั่นช่วยกันกับสามีเนาะค่ะเนาะนี่แหละ ได้หนี้ได้ความ ขยัน <laughs> เพราะว่าเรามีหนี้เราต้องขยันค่ะพี่น้องจ๋า ได้ความขยันได้ความอดทนได้ความเข้มแข็ง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและกำลังใจค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่สีเนเดอร์จากพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย